ที่รัก เงินเดือนให้คุณครับ เป็นค่าใช้จ่ายสำหรับเดือนนี้นะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ก้า พี่ว่านะ เงินนี้น้องเอาให้พี่ยังจะดีกว่านะ ให้คาร่าไปเนี่ย มันก็เท่านั้นเอง พวกเราสองคนเนี่ยเป็นพี่น้องทางสายเลือดเดียวกันนะ
ถ้าพี่แอนพูดขนาดนี้แล้ว ฉันให้พี่ก็ได้ค่ะ
นี่พี่แอน พี่ทำอะไรเนี่ย
คาร่าก็ไม่ใช่ว่าไม่มีงานทำ ไม่มีเงินเดือนซะหน่อย แล้วทำไม ก้าต้องให้เงินมันอีกด้วยล่ะ
พี่แอนครับ แต่ว่าค่าใช้จ่ายภายในบ้านของเรา มันเยอะมากเลยนะครับ จะให้คาร่าแบกไว้คนเดียวก็ไม่ดีนะครับ
ค่าใช้จ่ายในบ้านเหรอ ในบ้านนี้ยังจะมีค่าใช้จ่ายอะไรอีกล่ะ คนบ้านเดียวกันเนี่ย จะมาทำเป็นคิดเล็กคิดน้อย เพราะเรื่องค่าใช้จ่ายแค่นี้อีก ใจแคบกันไปได้เนาะ
พี่แอนคะ ฉันไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยนะคะ แต่ว่า
แต่ว่าอะไร ฉันไม่เคยใช้เงินแกเลยนะ แกไม่มีสิทธิ์มาพูดมากกับฉัน
พี่แอนครับ พี่แอนมั่นใจเหรอครับว่าไม่เคยใช้เงินของคาร่าสักบาทเลยอะครับ
ก็แน่นอนสิ พี่มีมือมีเท้า จะไปใช้เงินของมันทำไมล่ะ นี่ก้า ก้าถามแบบนี้นี่ก้าดูถูกพี่เหรอ ได้ งั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ใช้ชีวิตใครชีวิตมันละกัน ต่อไป ก้าอย่าให้เงินมันอีกล่ะ
ที่รัก คุณดูพี่ของคุณสิ ฉันว่าเรื่องมันจะไปกันใหญ่แล้วนะ
ไม่เป็นไรหรอกนะครับที่รัก พี่ผมก็บอกแล้วนี่ว่าใช้ชีวิตใครชีวิตมันอ่ะ ก็ตามนั้นแล้วกัน
นี่คาร่า ทำไมทำกับข้าวแค่อย่างเดียวล่ะ
ก็ฉันกินคนเดียวกับข้าวอย่างเดียวก็พอแล้วนี่คะ
อะไรนะ เธอบอกว่าเธอทำแค่ส่วนของเธอเองงั้นเหรอ
ใช่ค่ะ ก็พี่เป็นคนบอกเองนี่คะ ว่าต่อไปนี้ใช้ชีวิตใครชีวิตมัน
นี่คาร่า แล้วทำไมในหม้อหุงข้าวนี้ไม่มีข้าวแล้วล่ะ
พี่แอนคะ ฉันหุงแค่ส่วนของฉันนะคะ แต่ถ้าพี่แอนอยากกินเนี่ย พี่แอนก็ไปหุงเองนะคะ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งนะคะ พี่แอนอย่าลืมไปซื้อข้าวสารให้ตัวเองด้วยนะคะ
เอาก้า ทำไมทีวีมันเปิดไม่ติดล่ะ
อ๋อ พี่แอนครับ คือว่าทีวีอ่ะมันใช้ไฟครับ เดี๋ยวกลัวว่าจะแยกค่าไฟยากอะครับ ก็เลยห้ามดูทีวีครับ
ทำไมกล้าทำตัวแบบนี้เนี่ย ถ้าตอนกลางคืนเนี่ย พี่จะดูละครหลังข่าว น้องจะให้พี่ดูยังไงล่ะ
ก็ไม่ต้องดูไงครับ
พี่แอนคะ น้องว่าพี่แอนอ่านหนังสือดีกว่าค่ะ เพิ่มความรู้ได้ด้วย แถมประหยัดไฟด้วยค่ะ
นี่
เอ้ยเอ้ยพี่แอนครับอีกเรื่องหนึ่งครับเหมือนน้ำประปาที่บ้านจะไม่ไหลแล้วนะครับใช่ไหมคาร่า
ใช่ค่ะ พอดีว่าหนูลืมจ่ายค่าน้ำ น้ำก็เลยตัดนะคะ ส่วนน้ำในแทงนี่ถ้าใช้หมดเมื่อไหร่ก็คงจะไม่มีน้ำใช้แล้วนะคะ คิดว่าคืนนี้น่าจะหมดแล้วค่ะ
ไม่มีน้ำใช้หรอ แล้วถ้าตอนกลางคืนเนี่ย พี่จะอาบน้ำ จะให้พี่อาบยังไงล่ะ แต่ก็ช่างมันเถอะ ไม่ใช่พี่คนเดียวสักหน่อยที่ต้องอาบน้ำ พวกน้องสองคนก็ต้องอาบน้ำกันนี่
พี่แอนคะ คือพวกเราสองคนลืมบอกอะค่ะว่าพวกเราสองคนจะไปอาบน้ำข้างนอกนะคะ
พวกน้องสองคนจะไปอาบน้ำข้างนอกเหรอ
ใช่ค่ะ พวกเราสองคนสมัครสมาชิกร้านซาวน่าเอาไว้ ต่อไปนี้พวกเราสองคนจะไม่อาบน้ำที่บ้านอีกแล้วค่ะ
นี่พวกน้องสองคนทำแบบนี้เนี่ย มันจะรังแกเกินไปแล้วนะ
พี่แอนครับพวกผมสองคนรังแกพี่ตรงไหนเหรอครับก็พี่บอกเองเนี่ยครับว่าจะไม่ใช้เงินของคาร่าสักบาทนะครับแล้วก็จะใช้ชีวิตใครชีวิตมันนะครับ
แต่ก้า พวกเราเนี่ยเป็นคนบ้านเดียวกันนะ จำเป็นต้องคิดเล็กคิดน้อยถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ใช่ไงครับคนบ้านเดียวกันแต่ว่าพี่แอนครับทำไมเวลาที่พี่ต้องการใช้เงินของคนอื่นอ่ะถึงบอกว่าเป็นคนบ้านเดียวกันล่ะครับ แต่ถึงเวลาที่ผมต้องออกค่าใช้จ่ายบ้างพี่กลับมาโวยวายอะครับ เอ่อในบ้านเนี้ยมีแค่ผมเท่านั้นแหละครับต้องตอบแทนแล้วก็ดูแลพี่ครับคาร่าไม่ต้องนะครับ พี่ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านนี้สบายๆแต่คาร่าเนี่ยต้องมาออกค่าใช้จ่ายภายในบ้านอย่างเงียบๆแต่พอถึงเวลาที่ผมต้องออกเนี่ยพี่มาโวยวายอย่างนี้เนี่ยพี่ว่าเหมาะสมไหมครับ
ต่อไปนี้ เรื่องของบ้านหลังนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่ ให้น้องเป็นคนคุมหมดเลยนะ เงินนี้พี่เอาคืนให้น้องนะ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เงินนี้พี่เอาไปใช้เถอะไม่ต้องคืนน้องหรอก
ที่รักครับต่อไปค่าใช้จ่ายในบ้านเนี่ยผมขอเหมาหมดนะครับ มา นี่ บัตรเงินเดือนของผมนะครับคุณรับไว้นะครับ
ขอบคุณนะคะที่รัก